ไอพีอ่ะ
รถถังไอ้เหี้ย
อ๋อไปมา
จะชิงแล้วจะชิงแล้ว
มา
อุ้ย
มาดิเฮีย
มง
เอ้ย
ลงเองเอ้ย
โอ้ย
ถ้าเข้าไอ้สัตว์ยังสวยอ่ะ
ไอ้เหี้ยจังไหวไหว
โล โลไว้กระโดดเตะแบบอิดบา
อีบาตัวเตี้ยอย่างไรอ่ะ ตัวอ้วนด้วยไอ้สัตว์ อ้วนเตี้ย อ้วนตุบเลยมึงเล่นเหี้ยอะไรบ้าน
ช้ามึงเหี้ยนี่โคตรเร็ว
อิบาวีสอง
เปาไหนอ่ะอย่าแกล้งเพื่อนเราดิ
มึงเอ้ย มันนะต้องพูดว่านายอย่าแกล้งเราดิบอกงี้ต้องพูด
เอ้าโอ้โอ้ เสีย อุ้ย
เอ้ย ไม้โชเกล
เฮ้ยเดี๋ยวเราต่อยไม่หลุดแล้ว
ไอ้เหี้ยเดินออกนิ่งๆเลย
ได้เหล็กหลุดแล้วมึงอ่ะ
เฮ้ยไอ้ใจเย็น โอ้ยกลัว
เฮ้ยโดนกล้องกูโดนกูโดนกู
หมดแล้วนะไอ้สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นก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 
เอ้าเอ้า โอ้โอ้
ไปวิ่ง ไม่ได้รออะไรวะเนี่ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ที่หมาย
จะ5-0แล้วเนี่ยเมื่อกี้
ไม่เป็นไรเฮีย
นำเยอะแล้วอ่ะ
นำขนาดนั้นน่ะ
หนาวขนาดนี้แล้ว
อุ้ย
เฮ้ยเยี่ยมมาก
เฮ้ย
เยี่ยม
เจโรแม่ง ไอโลแม่งฮีโร่อะ
ความเหี้ยแบบ
ไอโลมันฮีโร่
ความเหี้ยไม่เคยปราณีใคร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โลฮีโร่
เปา ยิงดิ
บิ๊กฟอร์ดบิ๊กฟอร์ด
มึงอย่าให้มันยิงกันมึง
ลูกเดียวมันตามทันไหม5-0
เดี๋ยวกู
5-4ลูกเนี่ยตามทันไหม
หยุดหายใจ เฮ้ยเอา ชินกเซฟ
ไอ้เหี้ยนกลอย
แม่งจังไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูแคปไว้รูปไอ้นก
เอาไอ้เหี้ยนกยังไงผักไอ้เหี้ยเปา อยากได้อะเมื่อกี้ไอ้ปื้มแต่พวกเหี้ยนกผักเลย
ไอ้เหี้ยแม่
ขอลงดิเล่นได้ฮะ
บอลเนี่ย
เฮ้ยยิ้มมาแต่ลงเว้ย เฮ้ย
ลงไปแบบฮือฮากันนะสนาม
เฮ้ย ไปแจกแต้มคุย
เฮ้ย เห็นไหมไอ้บอลกูลงไอ้เหี้ย
ไอ้นกทำ